ที่ปากช่องนะครับโคราชครับชุดนี้เลยนะครับพิเศษนะครับท่านใดทักเข้ามาได้เลยนะครับตัวนี้ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับผม สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับได้ทั้งหมดเลยนะครับมิกหนึ่งตัวนะครับ รางไฟนะครับผมแล้วก็จะได้คอร์สนะครับ แล้วก็ power สองตัวขับกลางและขับเบสนะครับผมตู้เป็นไม้อัดแท้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาฟังไกลๆนะครับ
เดินไวๆ ให้พี่น้องเด้อ เพื่อภาพสวยๆนะครับอยากให้ท่านพี่น้องนะครับพี่น้อง วันนี้จากใจทีมงานที่สารเทคนิคไรนะครับ ฝากพี่น้องไว้น้ำเนยแล้วกันเด้อ เฮ้ยเฮ้ย
แยมไทยพูด
ไปบอกแล้วเหรอ ตัวนี้เป็นไม้อัดแท้นะครับ เบสสิบห้านิ้วกลางสิบสองนิ้วนะครับ ชุดนี้เราติดตั้งที่โคราชนะครับ
ทดสอบทดสอบเช็คหนึ่งสอง
กับทีมงานชอชาบมิวสิก เมืองชัยภูมิครับ เราเสียงมาตรฐานจากช้าง
ได้ไมค์ลอยคู่นะครับตัวนี้
พี่น้อง ฝากพี่น้องไว้น้ำแน่แล้วกันเด้อ รูปแบบคอนเสิร์ตด้านหน้าเวที
เบสแค่สิบห้านะครับสองใบนะครับกลางสิบสองนะครับสามารถเติมเบสได้เลยเติมกลางได้เลยอีกอย่างละสองใบนะครับตัวนี้นะครับ ไมค์เราได้ไกลอยู่แล้วนะครับตัวนี้ได้ไมค์ลอยคู่เลยนะครับ ที่ปากช่องนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นสูตรรถแห่เลยนะครับแค่สองคูณสองก็เอาอยู่นะครับออกงานได้เลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราสัมภาษณ์เรามาสัมภาษณ์กันหน่อยนะครับรอมาเป็นปีนะครับกว่าจะได้นะครับแล้วก็ได้ดีที่สุดก็คือจบอยู่ที่ชุดนี้เลยครับพร้อมแถมแหลกนะครับบ้านที่ชำนาญนะครับบ้านที่ชำนาญอยู่ปากช่องนะครับผมยังไงบ้านใกล้ๆก็เข้ามาสอบถามกันได้นะครับราคาพิเศษนะครับผมโอเคพี่ชำนาญสวัสดีครับ <laughs> มาสัมภาษณ์พี่ชำนาญหน่อยไม่ต้องออกไมค์ก็ได้เนาะถูกใจนะพี่นะถูกใจโอเคครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก แปด สี่ผมต๋องไข่สะเทือนทีมงานพี่พจน์ยโสนะครับ เอ็น พี Audio ยังไงก็ทักเข้ามานะครับยังไงก็ขอบคุณพี่ชำนาญมากนะครับขอบคุณครับ